สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ได้เห็นข่าวจากทางประเทศอินเดียมีข่าวหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือข่าวที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาตั้งครรภ์ครับ แต่ลูกกับรกเนี่ยนะครับมันดันไปอยู่ในตับของผู้หญิงคนนี้ครับ มันไม่ได้อยู่ในมดลูกอย่างที่มันควรจะเป็น ภาวะนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ แล้วใครบ้างที่เสี่ยง รวมทั้งถ้าเกิดขึ้นมาเราจะต้องทำอะไรบ้าง มันเป็นอันตรายอย่างไร เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนี ธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอด การปลูกถ่ายปอด และวิกฤตบำบัดนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าการท้องนอกมดลูกที่เกิดขึ้นในตับเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เป็นกรณีแรกบนโลกนี้นะครับ มันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว และในประเทศไทยก็เคยมีข่าวทำนองนี้มาเมื่อประมาณปี 2022 นะครับ ตอนนั้นก็มีคนเอาภาพมาแบ่งปันกันบนอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังซ้ำอีกกรณีหนึ่งสำหรับคนที่อาจจะไม่เข้าใจว่าภาวะเนี้ยมันเกิดได้ยังไงนะครับ เรื่องนี้นะครับก็เป็นผู้หญิงชาวอินเดียคนหนึ่งอายุ 35 ปีนะครับ ตอนแรกเนี่ยเขาก็ไปหาหมอด้วยอาการคลื่นไส้อาเจียนครับ หมอก็ตรวจละเอียดก็ไม่เจออะไร ทำอัลตราซาวด์ช่องท้องก็ปกติดี ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของลำไส้กระเพาะอักเสบนะครับ ได้ยามาทาน ปรากฏว่าเขาทานยาไปอยู่ 1 เดือนเนี่ยมันไม่ดีขึ้นเลยนะฮะ ก็เลยกลับไปหาหมอใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่คราวนี้ครับหมอเขาก็ตรวจละเอียดก็เฮ้ยเจอว่าตั้งครรภ์นะครับ แต่ว่าไม่เจอเด็กอยู่ในมดลูกอย่างที่ควรจะเป็น เขาก็เริ่มสงสัยแล้วเอ้าถ้าอย่างนั้นมันไปไหนนะฮะ ก็เลยมีการสแกนช่องท้องปรากฏว่าไปเจอเด็กกับรกของเด็กเนี่ยมันอยู่ที่ตับครับ เกาะอยู่ที่ตับนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยเขาคิดว่าอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับ อาจจะเป็นอาการแพ้ท้องก็ได้ หรือมันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับตับตรงนั้นก็ได้นะครับ อย่างไรก็ตามครับผมไม่มีผลเลือดของผู้หญิงคนนี้ดังนั้นเนี่ยไม่สามารถบอกได้ว่าตับในตอนนั้นนะมันมีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ สิ่งหนึ่งซึ่งน่าสนใจจากกรณีนี้ก็คือผู้หญิงรายเนี้ยเขาบอกว่าตัวเขาเองยังคงมีประจำเดือนอยู่ มันมาตรงรอบด้วยนะฮะ ตรงเนี้ยที่น่าสงสัยว่าเออทำไมมันถึงมีได้นะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่ามันไม่น่าจะเป็นเลือดปกติที่ออกมานะครับ น่าจะเป็นเลือดที่มันผิดปกติเสียมากกว่านะครับ แต่ว่าเขาดันไม่มีการบรรยายว่าเลือดเนี่ยมาตอนไหนมาเยอะมาน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ ตรงนี้มันก็เลยทำให้เราไม่สามารถวิเคราะห์ลงไปลึกกว่านั้นได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีการกำเนิดทารกขึ้นมาอยู่ในสักแห่งหนึ่งในร่างกายแล้วเนี่ยนะครับ มันไม่ควรจะมีประจำเดือนออกมาอีกเลย ถ้าจะมีเนี่ยจะเป็นเลือดที่ผิดปกติเสมอ แล้วลักษณะของมันนะครับ จะไม่เหมือนกับประจำเดือนปกติที่เราเคยมี อาจจะน้อยกว่านะครับ หรืออาจจะมีอาการอื่นร่วมด้วยนะฮะ ผู้หญิงคนนี้เขามีความโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ ตัวทารกที่ไปเกาะอยู่ที่ตับเนี่ยมันยังไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้ ปัญหาที่ว่าก็คือมันแตกนะครับแล้วเลือดออกในช่องท้องอันนั้นคือน่าจะเสียชีวิตได้ง่ายมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าผู้หญิงรายนี้นะครับเขาเป็นครอบครัวที่ยากจนนะครับแล้วก็อยู่ค่อนข้างที่จะห่างไกลกับโรงพยาบาลใหญ่ แต่สุดท้ายเขาก็โชคดีนะครับได้มีโรงพยาบาลเอกชนตรงนั้นเนี่ยเขาผ่าตัดให้ฟรีนะครับแล้วก็เอาตัวเด็กออกไป ซึ่งต้องบอกว่าเด็กเนี่ยเสียชีวิตนะครับเพราะว่าอายุครรภ์เขายังไม่เยอะแล้วก็ไม่สามารถเจริญเติบโตต่อตรงบริเวณนั้นได้นะครับก็เลยจำเป็นจะต้องยุติการตั้งครรภ์นะครับในขณะนี้ผู้หญิงคนนี้เขาก็กำลังพักฟื้นอยู่นะครับเริ่มดีขึ้นแล้วครับได้กลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้ก็คงจะมีคนสงสัยแล้วว่าภาวะเนี่ยมันคืออะไรมันเกิดได้ยังไงมันเจอบ่อยไหม ต้องบอกว่าภาวะที่เราท้องนอกมดลูกเนี่ยนะครับมันจะเรียกว่า ectopic pregnancy นะครับ ectopic คือแปลว่านอกนะครับอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ในบริเวณที่มันควรจะเป็น pregnancy ก็คือการตั้งครรภ์นะครับแล้วเหตุผลที่มันเกิดการตั้งครรภ์นอกมดลูกได้เนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีอะไรสักอย่างไปขัดขวางการที่ไข่เวลามันผสมกับสเปิร์มแล้วมันจะวิ่งเข้ามาฝังตัวตรงมดลูกนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องไล่ตั้งแต่ตรงบริเวณของท่อนำไข่เสียก่อนนะครับถ้าเกิดมันมีการตีบตันนะครับมีการอักเสบบ่อยๆนะฮะหรือมีอะไรไปขวางมันมันก็จะทำให้ตัวไข่กับสเปิร์มที่มันผสมแล้วเนี่ยไม่สามารถวิ่งกลับเข้ามาอยู่ตรงบริเวณของมดลูกได้นะครับนี่คือเหตุผลหลักๆนะครับดังนั้น ใครบ้างที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะท้องนอกมดลูกแบบนี้นะครับข้อแรกเลยนะครับถ้าเราเคยท้องนอกมดลูกมาก่อนอันนี้ถือเป็นความเสี่ยงที่มากเลยทีเดียวนะครับถ้าเราเคยท้องนอกมดลูกมาแล้ว1ครั้ง มันจะมีความเสี่ยงประมาณสัก 10% ในครั้งที่2นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเคยท้องนอกมดลูกมามากกว่า 2-3 ครั้งแล้วก็โอกาสที่เราจะท้องนอกมดลูกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือ 25% ก็คือ1ใน4ของการตั้งครรภ์เลยนะครับนี่คือเป็นความเสี่ยงหลักที่สุดเลยนะฮะ ต่อมา ถ้าเกิดว่าเราใส่ห่วงอนามัยอยู่นะครับโดยปกติต้องบอกอย่างนี้ครับประสิทธิภาพในการป้องกันการตั้งครรภ์ของห่วงอนามัยเนี่ยมันสูงมากนะครับ มันสูงมากและถ้าเมื่อเทียบกับการตั้งครรภ์โดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะเกิดการท้องนอกมดลูกในคนที่มีห่วงอนามัยเนี่ยต้องถือว่าต่ำ อย่างไรก็ตามถ้าเกิดบังเอิญโชคร้ายตั้งครรภ์ขึ้นมาในขณะที่มีห่วงอนามัยอยู่โอกาสที่การตั้งครรภ์นั้นจะเป็นการตั้งครรภ์นอกมดลูกจะสูงมากครับนะจะสูงมากนะฮะ ข้อที่3คนที่อายุเยอะเกิน35ปีข้อที่4ใครที่สูบบุหรี่ข้อที่5เคยเป็นอุ้งเชิงกรานอักเสบมาก่อนนะครับเพราะว่าเวลาอุ้งเชิงกรานอักเสบเนี่ยมันมักจะมีหนองที่ทำให้เกิดการอักเสบตรงบริเวณของท่อนำไข่หรือว่าตรงรังไข่แล้วมันก็เกิดพังผืดทีนี้พอท่อนำไข่มันเกิดพังผืดขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เวลาที่ไข่ผสมกับอสุจิแล้วเนี่ยเดินทางมาไม่ได้นะครับมันก็จะเข้ามาไม่ถึงตรงบริเวณมดลูกที่มันควรจะมาถึงนะแล้วก็ฝังตัวอยู่ตรงบริเวณอื่นแทนนะครับ ต่อมาก็คือการที่เคยผ่าตัดบริเวณปีกมดลูกหรือในช่องท้อง เพราะอันนี้ก็เหมือนกันครับ สามารถทำให้เกิดพังผืดได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือใครที่เคยมีเนื้อเยื่อมดลูกเจริญผิดที่ อันเนี้ยน่าจะเจอบ่อยนะครับ โดยเฉพาะคนที่เวลามีประจำเดือนมาทีหนึ่งเนี่ยปวดมากๆเลยนะครับ โรคกลุ่มเดียวกับช็อกโกแลตซีสต์นั่นแหละครับนะฮะ ถ้าใครมีภาวะเนี้ยก็จะมีโอกาสเสี่ยงในการมีท้องนอกมดลูกได้เช่นกัน และกรณี อีกอันหนึ่งที่เจอบ่อยนะครับ คือคนที่ได้รับการผสมเทียมนะฮะ เพราะว่าบางทีเนี่ยไข่ที่เราให้เข้าไปมันอาจจะมีการผสมได้หลายที่หลายฟองนะครับ แล้วก็ มันจะทำให้เกิดโอกาสในการที่มันเดินทางมาไม่ถึงตรงบริเวณของมดลูกได้ และยังทำให้มีโอกาสตั้งครรภ์แฝดมากกว่า 2 ก็ได้เหมือนกัน บางทีก็แฝด2 บางทีก็แฝด3 หรือ 4 ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นความเสี่ยง ซึ่งหมายความว่าถ้าเรามีความเสี่ยงทั้งหมดอย่างที่ว่าไปแล้ว แล้วบังเอิญตั้งครรภ์ขึ้นมา เราจะต้องมีการตรวจให้แน่ใจเสมอว่ามันไม่ใช่การท้องนอกมดลูกนะครับ หรือใครที่ทำหมันมาแล้วแล้วหมันมันหลุดมาอย่างเงี้ยนะครับ หรือไปต่อหมันเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะเกิดการท้องนอกมดลูกสูงมากนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องดู ประวัติที่เราจะเจอได้บ่อยๆนะฮะ แล้วก็มันก็ค่อนข้างที่จะเกี่ยวข้องกับยุคสมัยนี้ก็คือว่า ถ้าใครจำได้เนี่ย ผมเคยทำคลิปว่าปัจจุบันเนี่ยซิฟิลิสในหมู่วัยรุ่นเนี่ยมันเพิ่มขึ้น แล้วก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ ของพวกนี้นี่แหละครับที่มันจะเพิ่มโอกาสให้เกิดอุ้งเชิงกรานอักเสบ และพอเมื่อกี้เรารู้ว่าอุ้งเชิงกรานอักเสบทำให้เป็นหนองและเกิดพังผืดได้ตรงบริเวณของท่อนำไข่ มันก็แปลว่าถ้าคนพวกนี้ตั้งครรภ์ขึ้นมาจริงๆ โอกาสที่ตัวอ่อนจะไปฝังนอกมดลูกมีสูงขึ้นครับ ทีนี้ครับ สมมุติว่าเราตั้งครรภ์นอกมดลูกแล้ว ส่วนใหญ่มันเจอที่ไหน ต้องบอกว่าส่วนใหญ่มันก็อยู่ตรงปีกมดลูกนั่นแหละนะครับ แต่ว่าการตั้งครรภ์อยู่ตรงปีกมดลูกเนี่ย เนื่องจากปีกมดลูกมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถรับการขยายตัวของตัวอ่อนได้ ถ้ามันอยู่ตรงบริเวณนั้นเนี่ย มันก็เสี่ยง เพราะว่าถ้ามันแตกแล้วก็จะเลือดออกเต็มช่องท้อง ซึ่งถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉิน ถ้ารักษาไม่ทันเนี่ยก็ถึงชีวิตได้นะครับ ดังนั้นการท้องนอกมดลูกตรงบริเวณท่อนำไข่เนี่ยเจอได้บ่อยที่สุดนะครับ แต่ถ้านอกเหนือจากบริเวณนั้นเจอตรงไหนได้อีกบ้างนะครับ เจอได้ครับในช่องท้องทุกที่เลยนะครับ รวมทั้งในตับแบบกรณีนี้ด้วย แต่ว่าโอกาสที่จะเกิดในตับเนี่ยมันแทบจะเรียกได้ว่า 1 ใน 7 ล้าน 8 ล้านเลยทีเดียวของการตั้งครรภ์นะครับ เกิดได้ที่ม้ามด้วยนะครับ เกิดได้ที่เยื่อหุ้มช่องท้องที่เราเรียกว่า peritoneum ก็ได้นะครับ หรือใครที่เคยผ่าคลอดนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งของความเสี่ยงต่อการเกิดการท้องนอกมดลูกก็คือการผ่าคลอดครับ เพราะว่า ผ่าคลอดเนี่ยเราจะต้องมีการกรีดตัวมดลูกด้วยนะครับไอ้รอยกรีดตรงนี้นี่แหละครับที่มันอาจจะมีการที่ตัวอ่อนไปฝังตัวอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วถ้าเกิดมันฝังตัวตรงรอยผ่าตัดตรงนี้เนี่ย มันมีปัญหา2แบบ แบบแรกนะครับ ตัวอ่อนเจริญเติบโตเข้าไปในโพรงมดลูกนะครับมันเกาะอยู่ด้านนอกของมดลูกแต่มันเติบโตเข้าไปข้างในของมดลูกนะครับไอ้แบบนี้ก็จะมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายเหมือนกันนะครับในการทำให้มดลูกมันฉีกแล้วก็เลือดออกเยอะ กับอีกแบบนึงครับมันเกาะนอกมดลูกแต่มันเจริญออกไปนอกมดลูกไปกดโดนบริเวณของพวก ทางเดินปัสสาวะนะครับแล้วก็พวกกระเพาะปัสสาวะกดตรงบริเวณนั้นอันนี้ก็มีโอกาสแตกอีกเช่นกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวมดลูกเนี่ยตรงปลายๆของมันจะมี ตัวปากมดลูกใช่ไหมครับปากมดลูกตรงนี้ก็สามารถที่จะมีตัวอ่อนไปฝังได้เหมือนกันเราเคยมีกรณีศึกษาว่าตัวอ่อนไปฝังตรงนั้นมาแล้วนะครับ ดังนั้นเราจะเจอว่ามีในตับในม้ามได้ในเยื่อหุ้มที่มันหุ้มลำไส้กระเพาะพวกนี้ได้นะครับเยื่อหุ้มช่องท้องนะฮะตรงปากมดลูกตรงบริเวณที่เคยผ่าตัดคลอดมาก่อนพวกนี้มันสามารถไปเกาะได้ทั้งนั้นแต่มันจะเจอน้อยกว่าในกรณีที่เป็นตรงบริเวณของ ท่อนำไข่นะครับถ้าท่อนำไข่เนี่ยประมาณสัก 90% ของเคสทั้งหมดที่เหลือเนี่ยคือนิดหน่อยมากก็ยังโชคดีว่าที่เหลือคือนิดหน่อยนะครับ ทีนี้ปัญหาของการท้องนอกมดลูกมันคืออะไร ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการท้องนอกมดลูกเนี่ยมันเป็นการที่ตัวอ่อนไปฝังในบริเวณที่มันไม่ควรจะฝังดังนั้นส่วนอื่นๆของร่างกายมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้รองรับการเจริญเติบโตของทารกแล้วก็การมีเลือดมาเลี้ยงได้อย่างเพียงพอ เวลาที่ไปท้องนอกมดลูกเนี่ยปัญหาที่เรากลัวมากที่สุดก็คือมันแตก นะครับแล้วก็จะเลือดออกไม่หยุดถ้าเกิดว่ามันไปเกาะอยู่ที่ตับแบบกรณีผู้หญิงคนนี้แล้วมันแตกขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือเรื่องใหญ่เลยทีเดียวนะครับเพราะมันอาจจะทำให้ไม่สามารถควบคุมการ หยุดเลือดได้นะครับเลือดก็จะออกจนกระทั่งเสียชีวิตเลยนะครับแล้วพวกนี้เนี่ยต่อให้ผ่าตัดทันนะครับมันก็เป็นการผ่าตัดที่น่ากลัวมากนะครับผมก็เคยผ่าตัดเคสที่ท้องนอกมดลูกแล้วมันแตกมาสมัยใช้ทุน คือเป็นเคสที่พวกเรากลัวกันมากที่สุดเลยนะฮะ เพราะว่าเราคนไข้เนี่ยจะเสียเลือดทีเดียวหลายลิตรอะในเวลาไม่กี่นาทีนะครับแล้วคนเราอ่ะคุณลองคิดดูนะครับ ถ้าน้ำหนักประมาณ70ก็มีเลือดประมาณ5ลิตรคนไทยอ่ะตัวเล็กๆนะครับ ก็ถ้าตัวเล็กกว่านั้นอาจจะมีแค่4ลิตรแล้วคุณคิดดูดิไม่ถึงไม่กี่นาทีเลือดทั้งร่างกายหายไปหมดเลยอ่ะ นะครับดังนั้นมันต้องทำงานแข่งกับเวลาเป็นอย่างมากเราจะต้องมีการแทงเส้นเพื่อที่จะให้เลือดอย่างรวดเร็วทั้งสองข้างสองแขนเลยนะครับแล้วก็จะต้องรีบหาจุดที่เลือดออกแล้ว จัดการจุดนั้นให้เร็วที่สุดมิฉะนั้นเราก็จะเสียคนไข้คนนั้นไปนะครับอันนี้คือสิ่งที่ยากลำบากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาเราท้องนอกมดลูกเนี่ยเราจำเป็นจะต้องยุติการตั้งครรภ์เสมอ เสมอนะครับ เพราะว่าโอกาสเสี่ยงต่อการเสียชีวิตทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยสูงมากเลยนะครับ คำถามก็คือแล้วมันเคยมีกรณีไหนไหมที่ตั้งครรภ์นอกมดลูกแล้วคลอดออกมาได้ มีครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการท้องนอกมดลูกที่ตัวอ่อนเนี่ยไปเกาะอยู่กับเยื่อหุ้มช่องท้อง อันนี้เราจะเรียกว่า abdominal pregnancy มันจะไปเกาะกับเยื่อหุ้มช่องท้อง แล้วมันมีกรณีคือผ่าคลอดออกมาแล้วคลอดได้ แต่ว่าพวกนี้ต้องบอกว่าทารกเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในมดลูกนะครับ ดังนั้นไม่สามารถคลอดธรรมชาติได้ มันจะต้องผ่าท้องคลอดออกมาเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นกรณีที่ท้องนอกมดลูกแล้วคลอดออกมาปกติเจอได้บ่อยที่สุด แต่ถามว่ามีกรณีที่มันเจอยากๆไหม มีครับ เท่าที่ผมไปค้นหามามีอยู่แค่ 2 เคสที่หาเจอจริงๆ เคสแรกเนี่ยเด็กไปเกาะอยู่ตรงปากมดลูก แล้วคลอดออกมาได้ปกติ เคสที่ 2 เหมือนผู้หญิงอินเดียคนนี้ครับ มีทารกเนี่ยไปเกาะอยู่ในตับ มีรกก็เกาะอยู่ตรงตับ แต่สามารถเจริญเติบโตจนเต็มที่แล้วก็คลอดออกมาได้โดยการผ่าตัด และหมอเขาทิ้งรกไว้ข้างในครับ เพราะว่าการไปผ่าตัดรกในภาวะนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เลือดออกไม่หยุด ถ้าเราปล่อยรกไว้เดี๋ยวพอมันไม่มีตัวเด็กเนี่ยมันก็จะฝ่อ แล้วก็ร่างกายก็จะดูดซึมเอารกไปเป็นสารอาหารปกติของร่างกายต่อไปนะครับ นี่เป็นแค่ 2 กรณีที่ผมหาเจอที่ไม่นับการตั้งครรภ์นอกมดลูกตรงบริเวณช่องท้องนะครับที่มันเป็นแบบนั้นนะ แล้วทีนี้ เราจะสงสัยได้ยังไงว่าเราตั้งครรภ์นอกมดลูก นะครับ ข้อแรกนะครับ คือถ้าเรามีปัจจัยเสี่ยงเมื่อกี้ที่ผมเล่าไปทั้งหมดอ่ะไม่ว่าจะเป็นอายุเยอะนะครับ เกิน 35 สูบบุหรี่ เคยมีอุ้งเชิงกรานอักเสบ เคยมี ตัวเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ เคยผ่าคลอดมาก่อนนะครับ เคยทำหมัน มีการใส่ห่วงอนามัย เคยผ่าตัดช่องท้องนะครับ หรือผ่าตัดตรงปีกมดลูกตรงรังไข่แถวๆนั้น ผ่าซีสผ่าอะไรก็แล้วแต่ พวกนี้ถือว่ามีความเสี่ยงหมดเลย และเมื่อไหร่ที่ไม่มีประจำเดือนมา แล้วตรวจเจอว่าการตั้งครรภ์มันเป็นบวก พวกนี้เราจะรีบทำอัลตราซาวด์ให้แน่ใจว่ามันตกลงเป็นการท้องในหรือนอกมดลูกกันแน่ แต่การทำอัลตราซาวด์พวกนี้ก็จะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือในช่วงแรกที่เราเห็นถุงที่มีทารกเนี่ยมันจะยังเล็ก แล้วเราจะแยกไม่ออกว่าตกลงแล้วมันเป็นซีสที่อยู่นอกมดลูก หรือมันเป็นการตั้งครรภ์นอกมดลูกกันแน่ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยคุณหมอเขาก็จะมีการเจาะเลือดดูค่าค่าหนึ่ง เราเรียกว่าค่าเบต้า HCG นะครับ beta Human Chorionic Gonadotropin นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นฮอร์โมนอย่างหนึ่งที่รกเราอ่ะมันสร้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเด็กมันเจริญเติบโตตัวฮอร์โมนนี้ก็จะสร้างเร็วขึ้นนะครับ หมอเขาจะเจาะ ครั้งนี้แล้วก็อีก 48 ชั่วโมงมาเจาะอีกครั้งหนึ่งหรืออาจจะเกิน 48 ชั่วโมงมาเจาะอีกครั้งดูซิว่ามันแนวโน้มเพิ่มขึ้นแค่ไหน ถ้ามันเพิ่มขึ้นเร็วมากก็แสดงว่าอันนี้น่าจะเป็นการตั้งครรภ์ที่มันยังอยู่ในช่องมดลูกนะครับ แต่เราอาจจะมองไม่เห็นมันชัดเจน แต่ถ้าเกิดว่ามันไปคลอดมันไปตั้งครรภ์ที่อื่นนะครับ หรือมันอยู่ในโพรงมดลูกนั่นแหละ แต่ว่าเด็กทารกไม่แข็งแรงแล้ว พวกนี้ฮอร์โมนตัวนี้มันจะไม่ค่อยขึ้น มันขึ้นก็ขึ้นนิดหน่อย หรือไม่มันก็ไม่ขึ้นมันก็ลงมาเลยนะครับ นี่คือเป็นวิธีในการวินิจฉัยของคุณหมอทางด้านสูตินรีเวชนะครับ หลังจากเจอเราจะทำยังไงนะครับ ถ้าอย่างกรณีของผู้หญิงอินเดียคนนี้เนี่ย มันไม่ใช่การผ่าตัดธรรมดาที่หมอสูตินรีเวชคนไหนก็ทำได้นะครับ เพราะว่าที่ตับมันเป็นอวัยวะที่มีเส้นเลือดเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าเราผ่าตัดผิดพลาดเนี่ย มันอาจจะทำให้เลือดออกไม่หยุด ดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องมีการวางแผนการผ่าตัดที่ดีนะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีการใช้หมอที่เป็น รังสีรักษาคนหนึ่งรังสีวิทยาคนหนึ่งที่เขาทำหัตถการนะครับ พวกนี้เราจะเรียกว่า intervention radiologist นะครับ คือเขาอาจจะมีวิธีในการใส่ สายเข้าไปในหลอดเลือดที่ขาเรานะครับ แล้ววิ่งเข้าไปตรงตับตรงนั้นเนี่ย แล้วไปดูซิว่า หลอดเลือดตรงไหนที่มันไปเลี้ยงรกกับทารก เขาก็จะ ฉีดเจลเข้าไปอุดตรงนั้น เพื่อป้องกันไม่ให้หมอเวลาผ่าตัดแล้วเลือดมันออกเยอะนะครับ เขาไปอุดให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ แล้วก็วางแผนเพราะบางทีมันต้องตัดบางส่วนของตับทิ้งไปด้วย ไม่ฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเอาออกไปไม่ได้นะครับเราก็ต้องทำแบบนั้นก่อน มีการวางแผนกับหมอที่เขาผ่าตัดช่องท้อง เพราะว่าหมอสูเนี่ยนะครับเขาอาจจะไม่ถนัดในด้านการผ่าตัดตับ เขาผ่าแต่มดลูกนะครับ รังไข่ แล้วก็ตัวเด็ก ดังนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องมีสหสาขามาช่วยกันก็คือต้องเป็นคุณหมอที่เขาผ่าตัดตับได้ด้วยในกรณีนี้นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปแล้วก็อาจจะต้องตัดบางส่วนของตับออกไปพร้อมกับเด็กและรกนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาวางแผนยังไงนะฮะแต่เท่าที่ดูเนี่ยเคสนี้เขาเอาออกไปทั้งหมดนะครับ ส่วนหนึ่งของตับแล้วก็เด็กกับตัวรกออกไปด้วยก็คือเสียชีวิตทั้งหมด แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของคุณแม่เขาก็จำเป็นจะต้องทำแบบนั้นนะครับ นี่คือกรณีผ่าตัดนะ และอีกกรณีหนึ่งก็คือการใช้ยา ถ้าเกิดว่าตัวถุงเด็กที่เราไปเจอเนี่ยขนาดมันไม่ใหญ่ เช่นมันเล็กกว่า4เซนติเมตรนะครับ มันยังไม่มีการทำงานของหัวใจที่เราตรวจเจอนะครับ แต่ว่าผลฮอร์โมนเนี่ยมันเข้าได้แล้วเราไปเจอไอ้ถุงเนี่ยอยู่ข้างนอกโพรงมดลูก แล้วคุณแม่ยังไม่มีอาการปวดท้องหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น พวกนี้อาจจะเลือกในการใช้ยาได้นะครับ ก็จะเป็นยาที่เรียกว่า methotrexate นะครับ ซึ่งจะเป็นยาฉีดไม่ใช่ยากินนะครับตัวนี้จะเป็นยาฉีด แล้วหมอเขาก็จะดูระดับฮอร์โมนเบต้า HCG เมื่อกี้นี้ ถ้าฮอร์โมนมันสูงมากๆตั้งแต่แรกเช่นเกิน 5,000 เนี่ย หมอหลายคนเขาก็อาจจะไม่ฉีดนะครับ เพราะว่าฉีดไปมันก็ไม่ได้ผลนะครับ หรือถ้าเกิดว่าตัวก้อนทารกเนี่ยมันโตเกินไปแล้ว อันนี้ก็ฉีดไม่ค่อยได้ผลนะครับ ซึ่งถ้าเกิดถึงแม้ว่ามันขนาดเล็กเข้าเกณฑ์ทุกอย่างที่สามารถฉีดได้เนี่ย หมอเขาก็จะบอกว่าโอเค งั้นก็ฉีดแล้วก็มาตรวจติดตามระดับฮอร์โมนว่ามันลงมาแน่หรือเปล่า ถ้ามันไม่ลงอาจจะต้องมีการฉีดซ้ำ ถ้ามันลงก็ติดตามจนกระทั่งมันลงจนกระทั่งเป็นศูนย์ไปนะฮะ อันนี้ก็คือวิธีในการแก้ไขแล้วก็รักษาแบบยานะครับ ดังนั้นก็จะมีการผ่าตัดหรือการใช้ยา การผ่าตัดเนี่ยแล้วแต่ว่า ท้องนอกมดลูกมันอยู่ตรงบริเวณไหน ถ้าอยู่ตรงปีกมดลูก อาจจะมีการตัดออกทั้งปีกมดลูกและทารกออกไปก็ได้ หรือในบางคนก็อาจจะตัดเฉพาะตรงทารกนะครับ เพราะว่าเขาต้องการที่จะตั้งครรภ์ในครั้งต่อไป แต่พวกนี้ก็จะมีความเสี่ยงสูงมากเหมือนกัน เหตุผลมี 2 อย่าง อย่างแรกการตัดเฉพาะทารกออกไปเนี่ย แน่นอนครั้งที่ 2 มีโอกาสจะท้องนอกมดลูกซ้ำ และปัญหาที่ 2 ก็คือมันอาจจะมีเศษเสี้ยวของทารกพวกนี้ หลุดลอยไปที่อื่นแล้วไปเจริญเติบโตต่อได้ เซลล์พวกนี้เราเรียกว่า trophoblast นะครับ มันอาจจะเจริญไปเกาะอยู่ที่อื่น แต่ตอนนี้มันเกาะรังไข่เราตัดออกไปแล้ว มันจะมีเศษเสี้ยวที่เรามองไม่เห็น มันอาจจะวิ่งไปเกาะตรงอวัยวะภายในของช่องท้อง ซึ่งพวกนี้นี่นะครับ จะต้องมีการตามระดับฮอร์โมนหลังจากผ่าตัดให้แน่ใจว่ามันลงมาจริงๆ เพราะถ้ามันไม่ลงนี่แสดงว่าต้องมีอะไรผิดพลาดในร่างกายเราแล้วแหละ และแบบนั้นคุณหมอเขาจะต้องพิจารณาว่าอาจจะต้องให้ยาเมโทรเทรกเซตเมื่อกี้นี้ หรือทำวิธีอื่นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโชคร้ายคือไอ้ตัว เด็กเนี่ยมันแตกแล้วอ่ะ มันแตก พวกนี้ก็จะมีอาการปวดท้องรุนแรงมากๆเลยนะครับ ร่วมกับการเกิดเลือดออกในช่องท้อง และความดันจะตกอย่างรวดเร็ว ก็คือคุณแม่ที่มีภาวะเนี่ยมักจะมีอาการ มึนหัวมากนะครับ จะเป็นลมแล้วก็ปวดท้องสุดๆเลยนะครับปวดท้องสุดๆจะเป็นลม แล้วความดันก็จะตกชีพจรก็จะเร็วนะครับเหงื่อจะออกนะครับ มือเท้าเย็นไปหมดเลยนะครับ แบบนี้เป็นภาวะฉุกเฉินมากในทางการแพทย์ แล้วต้องผ่าตัดเดี๋ยวนั้นรอไม่ได้ด้วยนะครับ วิธีการก็คือจะต้องมีสายน้ำเกลือขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เราทำได้ ใส่ที่แขนทั้งสองข้างหรือใส่หลายๆที่ก็ได้ เพราะว่าเราจะต้องรีบให้เลือดอัดเข้าไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่าคนพวกนี้เสียเลือดเร็วมาก แล้วมันเป็นการผ่าตัดที่น่ากลัวมาก ผมเคยผ่าอยู่2เคส แต่ละเคสนี่ก็ โหดๆทั้งนั้น โชคดีที่รุ่นพี่ที่เป็นอาจารย์สตาฟเนี่ยเขามาช่วยทันนะครับ เพราะว่าคือผมรับหน้าอยู่ที่ห้องฉุกเฉินก็ส่งขึ้นห้องผ่าตัดทันที เราก็เข้าไปก่อน รุ่นพี่เขาก็รีบตามมา เพราะเขารู้ว่าเคสอย่างเงี้ยมันยากนะครับ โชคดีที่เข้าไปผมก็เจอจุดที่มันมีเลือดออกตรงรังไข่ก็เอาคีมหนีบแล้วก็ผูกตัดทิ้งจี้เสร็จแล้วก็ให้เลือด แล้วพอดีพี่เขามาก็เลยมาช่วยกันนะเรียบร้อยพอดีเราโชคดีที่ทำได้ เคสที่2ก็ประมาณเดียวกัน แต่ว่าโชคดีแล้วครับ ผมไม่อยากจะเจอเคสแบบนี้อีกต่อไป หมอสูตินรีเวชไม่มีใครอยากจะเจอตอนที่มันแตกแล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่มีความเสี่ยงอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้นะครับ แนะนำว่า ฝากครรภ์ตั้งแต่แรกๆ ถ้าเมื่อไหร่ประจำเดือนไม่มา อย่าเพิ่งคิดว่าคุณไม่ท้อง คิดไว้ก่อนว่าคุณมีโอกาสท้อง ถ้าคุณมีเพศสัมพันธ์นะ ถ้าคุณมีเพศสัมพันธ์โดยที่คุณไม่ได้ใช้ถุงยางอนามัยป้องกัน คิดไว้ก่อนว่าท้องแล้วรีบไปตรวจซะ เพราะถ้ามันเป็นเนี่ยมันต้องรีบแก้ไขไม่ฉะนั้นเนี่ยโอกาสอันตรายถึงชีวิตเยอะมากเลยนะครับวันนี้ผมก็คิดว่าทุกคนนะครับน่าจะได้ความรู้ว่าการท้องนอกมดลูกเนี่ยนะครับมันเกิดได้นะครับที่ตับที่ม้ามที่อื่นมันเกิดได้แต่ว่าโอกาสจะน้อยกว่าที่บริเวณของปีกมดลูก ทุกคนก็จะทราบความเสี่ยงในวันนี้ที่เล่าให้ฟังไว้แล้วนะครับแล้วก็วิธีในการรักษาจะทำยังไงรวมส่วนว่า การท้องนอกมดลูกมันอันตรายแบบไหนยังไง วันนี้ก็คาดว่าทุกคนคงจะได้ความรู้ตรงนี้ไปนะครับ ถ้าใครเคยท้องนอกมดลูกมาแล้ว ระวังให้ดีครับ ถ้าจะท้องครั้งต่อไปโอกาสในจะท้องนอกมดลูกเนี่ยสูงขึ้นกว่าคนที่ไม่เคยเป็นภาวะนี้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ